โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวรัน Fluxus นะครับ หรือตัวรัน F นั่นเองนะครับ ก็วิธีการเอาลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ มาที่ Discord ผมนะครับ แล้วมาช่องตัวรันล่าสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเจอตัวรัน Fluxus นะครับ ก็กดโหลดไปแล้วนะครับ โหลดไปเลยนะครับ ก็โหลดเสร็จปุ๊บ ก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Gen Key มานะครับ เราจะไปทำการ bypass link กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord bypass ไว้ให้นะครับ แล้วก็มา select ตรงนี้นะครับ Fluxus นะครับ แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะได้มานะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้คีย์มาแล้วนะครับ ก็เอาคีย์ไปใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็สามารถรันสคริปต์ได้ตามปกตินะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย